เราไปดูถึงความยืดเยื้อนะครับการก่อสร้างอควาเรียมหอยสังที่อยู่นะครับ ต้น ที่เราจะข้ามไปฝั่งสะพานตินสุรานนท์นะครับถ้าจะเข้าในฝั่งสิงหนครก็จะอยู่ขวามือตั้งตระหง่านอยู่ครับแล้วก็มันเป็นพื้นที่ที่นานแล้วนะครับการก่อสร้างหรือว่าเข้าไปนะครับในเรื่องของตัวบทกฎหมายเรื่องของการที่จะเข้าไปบูรณะนะครับหรือใครที่จะมารับผิดชอบมันเป็นยังไงครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมไปติดตามความคืบหน้านะครับว่า มันจะมีการดำเนินการไปในลักษณะแบบไหนโดยทางปปช.ภาค 9 นะครับเตรียมที่จะลุยตรวจอควาเรียมหอยสัง 1,400 ล้าน 15 ปีตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จครับระบุนะครับว่าจะเร่งปิดคดีให้จบภายในปี 2566 หลังจากมีการเรียก 27 รายนะครับเข้าให้ข้อมูลเพราะว่าถูกแจ้งข้อหากล่าวหาด้วยไปติดตามครับ จะพาท่านผู้ชมนะครับไปติดตามความคืบหน้าการตรวจสอบความที่ เป็นเรื่องราวมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการทุจริตในโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าอควาเรียมหอยสัง ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาโดยใช้เงินงบประมาณไปแล้วนะครับ 1,400 ล้านบาทผ่านไปนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ15 ปีตอนนี้ยังก่อสร้างไม่เสร็จ ล่าสุดครับทางนายพัฒนพงษ์จันเพชรพูลผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 พร้อมด้วยนายกิติศักดิ์กัวพานิชผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสื่อมวลชนได้ร่วมกันเข้าตรวจสอบภายในอาคารโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าอควาเรียมหอยสังซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์จังหวัดสงขลาครับ โดยจากการตรวจสอบพบว่าภายในอาคารมีสภาพทรุดโทรมอย่างหนัก เข้าไปนะครับก็พบซากนกตายอยู่ภายในมีมูลของนกเกลื่อนพื้นและยังมีร่องรอยน้ำรั่วจากหลังคาของอาคารหลายจุดขณะที่ตู้แสดงพันธุ์สัตว์น้ำที่อยู่ภายในทั้งขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับปริมาณน้ำพร่องลงมากกว่าครึ่งเลยครับ ด้านนายพัฒนพงษ์จันเพชรพูลผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ภาค 9 เปิดเผยว่า หลังปปช.นะครับได้มีการรายงานความคืบหน้าในการตรวจสอบทุจริตโครงการซึ่งได้แจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ถูกกล่าวหาแล้วรวมทั้งสิ้น 27 ราย และปัจจุบันอยู่ในระหว่างรับฟังคำชี้แจงข้อกล่าวหาและได้รายงานไปยังเลขาธิการคณะกรรมการปปช.และสำนักงานปปช.ส่วนกลาง ในกรณีดังกล่าวแล้วซึ่งได้รับการแจ้งประสานว่าขณะนี้มีการแจ้งข้อหากล่าวหาแก่ผู้ถูกกล่าวหาแล้วรวมทั้งสิ้น 27 รายและปัจจุบันอยู่ในระหว่างเข้ารับฟังคำชี้แจงของข้อกล่าวหาครับ ซึ่งสำหรับรายละเอียดของคดีนี้นะครับพบว่ามีข้าราชการระดับสูงเป็นผู้ถูกกล่าวหาด้วยสาระสำคัญในการสอบสวนคดีนี้ก็คือ ในช่วงเกิดปัญหาในระยะแรกนะครับก็คือเฟสที่ 1 ระหว่างปี 2550 ถึง 2554 ที่ใช้งบประมาณไปกว่า 835 ล้านบาทเศษ แต่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าการก่อสร้างไม่คืบหน้าครับมีการแก้ไขเปลี่ยนแบบแปลนหลายครั้งทั้งที่จ่ายเงินให้เอกชนผู้รับเหมาไปแล้วในเมื่องานยังไม่เสร็จเรียบร้อยแต่ทำไมถึงมีการอนุมัติ หรือตรวจรับงานจ้างเพื่อขอวงเงินในงวดต่อๆไปได้อันนี้ก็แปลกนะครับ ส่วนการตรวจสอบกระทรวงศึกษาธิการได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวโดยมีการสรุปเบื้องต้นว่า มีการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนในการก่อสร้างดังกล่าวหลังจากนั้นจึงตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงกับบุคคลที่เกี่ยวข้อง สำหรับโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือว่าอควาเรียมหอยสังซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์จังหวัดสงขลา มีการดำเนินการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งใช้งบประมาณไปแล้วนะครับ 1,400 ล้านบาทแต่ผ่านมา 15 ปีการก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีการขับเคลื่อนเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการเพื่อให้มีการก่อสร้างให้แล้วเสร็จมาแล้วหลายครั้งแต่ปรากฏว่าไม่เป็นผลครับท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อนะครับว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็พยายามติดตามความคืบหน้าหลายคนก็ยังสงสัยนะครับว่าตรงนั้นมันคืออะไรเพราะว่านานกว่า10กว่าปีก็คือ15ปีมาแล้วนะครับไม่ได้มีการพัฒนาและก็ตั้งตารางงานโชว์อยู่นะครับที่บริเวณ ต้นสายนะครับที่จะข้ามสะพานไปฝั่ง ช่วงแรกนะครับของสะพานตินสุรานนท์ที่จะเข้าฝั่งสิงหนคร มีการเข้าไปดูของผู้หลักผู้ใหญ่การติดตามของนักวิชาการการติดตามของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเข้าไปดูแลปรากฏว่าก็เงียบไปแล้วก็ไม่ได้มีการติดตามอย่างต่อเนื่องเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าหลังจากนี้ สถานการณ์นะครับรูปแบบ จะคลี่คลายแล้วมีการลงเอยไปในลักษณะอย่างไรเพราะอยากจะให้อควาเรียมหอยสังของเราเนี่ยครับที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นให้เป็นรูปเป็นร่างและมีการพัฒนานะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของวิทยาลัยประมงตินสุรานนท์ต่อไปนะครับ